สวัสดีค่ะ TIP ชวนกินชวนเที่ยวค่ะ วันนี้ก็มาชวนผัดใบปอนะคะ ใบปอที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เขาก็จะหมักเกลือมา เขาจะดองเค็มมานะคะ หมักเค็มมานะคะ เราก็ทำการแช่น้ำ เอาน้ำแช่ไว้สักประมาณ5นาที แล้วเราก็ขยำล้างทำความสะอาด ทำอย่างนี้สักประมาณ 3-4 รอบ หรือทำจนกว่าน้ำใบปอเขาออกจะใสนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ล้างให้สะอาดเขาจะมีความเค็มค่ะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ มีเม็ดทรายอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเราล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเราก็มาผึ่งสักหน่อยนึงนะคะ ขยี้ขยี้ ให้แห้งอะค่ะ ผึ่งให้แห้งค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปผัดนะคะ ค่ะ ล้างสัก 4-5 น้ำนะคะ หรือล้างจนกว่าน้ำใบปอจะใสนะคะ ค่ะ เราก็ตั้งกระทะค่ะ เราจะผัดด้วยน้ำมันหมูนะคะ ใบปอต้องผัดมันนิดๆนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ค่ะ นำใบปอลงไปผัดเลยค่ะ ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องไฟแรงค่ะ เนี่ยค่ะ ขยี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าใบปอจะร้อนนะคะ ค่ะ ขยี้ไปเรื่อยๆค่ะ ความมันแล้วแต่ความชอบนะคะ บางคนไม่ชอบมันก็ใส่น้ำมันนิดเดียว บางคนชอบมันใส่น้ำมันเยอะๆได้ค่ะ เพราะใบปอเขาค่อนข้างจะดูดน้ำมันอยู่ค่ะ ก่อนปรุงรสชิมนะคะ ชิมทุกครั้งนะคะ ว่าใบปอเขามีรสจืดหรือยัง บางที่เขา หมักใบปอมาจะเค็มมาก ล้างกี่ทีกี่ทีความเค็มก็ไม่หมดนะคะ บางเจ้าก็ใบปอจืดค่ะ ค่ะ คลุกเคล้ากับน้ำมันไปเรื่อยๆค่ะ ให้ใบปอเขาร้อนนะคะ ค่ะ คลุกเคล้าได้ที่แล้วนะคะ ความร้อนเข้าในใบปอได้ที่แล้ว เราก็ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ เลือกเต้าเจี้ยวเป็นเม็ดนะคะ น้ำไม่ต้องใส่นะคะ เอาแต่เม็ดเต้าเจี้ยวใส่ค่ะ ใส่รวมแล้วประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดหน่อยค่ะ แค่นี้นะคะ เราชิมก่อนนะคะ ค่อยใส่ซีอิ๊วค่ะ ถ้าจืดแล้วค่อยใส่ซีอิ๊ว ถ้าเค็มแล้วก็พอแค่นี้ค่ะ ค่ะ เราก็ใส่ กากหมูเจียว กระเทียมเจียวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จริงๆใบปอผัดง่ายๆนะคะ รสชาติก็จะออกเค็มนิดๆ ทานกับข้าวต้มข้าวสวยร้อนๆค่ะ เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากัน จริงๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเนี่ย ชิมค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยกระเทียมอีกรอบหนึ่งนะคะ กระเทียมเจียว แล้วก็กากหมูเจียวค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดใบปอ ผัดง่ายมากเลยนะคะ น่ารับประทานค่ะ ส่วนใหญ่เขาจะทานกับข้าวต้มนะคะ คนไทยไม่ค่อยทานหรอกค่ะ เพราะว่าเป็นอาหารของคนจีนค่ะ รสชาติจะออกมาเค็มนิดๆนะคะ ใบปอจะออกขมหน่อยๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ อันนี้ใบปอนะคะ เราแช่น้ำสะอาดแล้วค่ะ อันนี้เรามาสะเด็ดน้ำทิ้ง นี่ค่ะ หน้าตาสีสันน่ารับประทาน ขอบคุณค่ะ